สวัสดีค่ะ นางสาวชลีรัตน์ทองนิยมนะคะ วันนี้จะมาใช้ Tinkercad นะคะ ในการต่อวงจร โดยใช้ Timer ห้าห้าห้า ในการตั้งเวลาให้ แอล อี ดี ติด สิบห้า วินาทีค่ะ เราจะสร้างอันใหม่ก่อนนะคะ อันแรกที่เราจะใช้นะคะจะเป็นตัว breadboard นะคะ breadboard เราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเป็น breadboard แบบไหน ส่วนตัวจะเลือกเป็น breadboard small battery ตัว เก้าโวลต์ timer นะคะ เราจะเลือกตัวนี้ เราเอาอุปกรณ์มาวางไว้ก่อน ต่อไปจะเป็นตัว resistor นะคะ ตัวต้านทาน แล้วก็ตัว แอล อี ดี แล้วก็ตัว push button นะคะ แล้วก็ตัว capacitor อีกหนึ่งตัว ก็จะได้อุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อตามคลิปวิดีโอที่อาจารย์ได้ให้ไว้นะคะ ตรงนี้หลังจากเราต่อตามวิดีโอที่อาจารย์ให้มาแล้วนะคะ มันจะได้แบบนี้นะคะ ตัวขั้วบวกนะคะ เราก็จะต่อผ่านตัวต้านทาน เข้ามาที่ terminal ที่สองของตัว push button ส่วนขั้วลบนะคะ ต่อเข้ามาตรง terminal ที่หนึ่งของ push button จากนั้นเนี่ย เราจะต่อไปเข้ากับขา trigger ของ ไอ ซี ห้าห้าห้า ส่วนขา power ก็เราจะต่อลากมาจากขั้วบวกนะคะ ให้ตรงกับ ขาของ ไอ ซี ห้าห้าห้า ส่วนขา ground อย่าลืมต่อลงมาที่ ground ตรงนี้นะคะ ส่วนขาที่ หก ขาที่ เจ็ด ของ ไอ ซี ห้าห้าห้า นะคะ เราจะทำให้ ตัวมันเป็นศูนย์โวลต์เราก็เลยต่อกันแบบนี้เลยนะคะ ส่วนขาที่ แปด แล้วก็ขาที่ สี่ นะคะ เราต้องต่อตรงเข้ากับตัว power supply หรือว่าตัวแบตเตอรี่ของเรานะคะ ตัวตัวต้านทานนะคะ ต้องมีค่า สามสิบสาม เค ส่วน capacitor เนี่ยต้องมีค่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาแก้ตัวต้านทานนะคะ ซึ่งอันนี้เราได้ตั้งเป็น สามสิบสาม เค โอห์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัว capacitor เนี่ยก็เปลี่ยนให้เป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ ได้เพิ่มเส้นนี้มานะคะ ลืมใส่ จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มทำการ start simulation ค่ะ จะสังเกตนะคะว่าไฟเนี่ยจะติดแล้ว แล้วก็ให้มาดูตรง simulation time ตรงนี้นะคะ พอครบนะคะ ตัว แอล อี ดี เนี่ยก็จะปิดลงอัตโนมัติค่ะ ขอบคุณค่ะ